อาชีพสุดโหดหมียังกลัว อาชีพ Beastmaster ใช้พวกหมาป่ากระหายเลือดเกือบ10ตัวรุมฉีกปีศาจเป็นชิ้นๆได้อย่างง่ายดายอาชีพนี้จะโหดขนาดไหนเนี่ยไปดูกันได้เลย แต่น้องๆเนี่ยพิมพ์บอกกันได้นะว่าชอบเล่นอาชีพไหนที่สุดแล้วก็อยู่ได้กี่วัน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะ
อันนี้เรามาทำอะไรกันแน่วันเนี้ยที่นี่ที่ไหน
นี่จะบอกว่าวันนี้เนี่ยจะมาเล่นคลาสใหม่อุ้ยทำไม <laughs> เธอรูปโลโก้คลาสฉันอุบาทมากเลยเป็นรูปแบบว่าแท่งๆแล้วมีหัวเลย
อะไร ไหนจะไม่เห็นอ่ะดูยังไงอ่ะ
อะไรอ่ะ ไหนอ่ะ
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
อุ้ย
อ๋อ
จะว่าเธอน่าจะมีเธอลองมาเก็บขวีเธอจะรู้เลยแหละอ่ะเธอลองเก็บนะเธอโยนมาให้ฉันนะ
คลาสใหม่ อันไหนไหนอันไหนไหนอันไหนไหน
อ่ะโยนมาให้ฉัน เห็นปะ
อุ้ย
<laughs>
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ my god ฉันโยนแล้ว
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะมันประหลาดประหลาด
โอ้ my god มันใช้ยังไงอย่าใช้ผิดวิธีนะเพื่อน
คือฉันอ่ะเป็นไอ้นี่นะเป็นคลาสใหม่คือ Beastmaster สามารถแบบว่าเสกสัตว์เป็นหมาป่าเดียวดายได้เอาอ่ะ
อ่า โอ้ my god
My god
ใช่เอาเป็นหมาป่าเดียวดายอ่ะเดี๋ยวทำให้ดู
โอ้ my god หมาป่าเดี๋ยวได้มากเลยอ่ะ
เขาบอกว่าอาชีพฉันน่ะจะเกิดมาพร้อมกับเนื้อ3ชิ้นนี่ไงเอา
อาชีพ ทำยังไงทำไง
หมาป่าเดียวดาย
หมาป่าสีขาว จะแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย
เฮ้ย เดียวดายตั้งชื่ออะไรดีอ่ะอันเนี้ย โบแล้วกัน
เสือน้อย
ไม่เอาชื่อโบชื่อโบ
เสือน้อย
จะตั้งชื่อโบแล้วอย่าไปขี่คอลูกฉันลงไปสกปรกอย่าไปแตะมันสกปรกลูกเอามานี่ <laughs> ขี่ทำไมล่ะสบายเลยดิจะบอกว่าไอ้คาฉันน่ะฉันเป็นขั้น3ใช่ไหมมันบอกว่าฉันน่ะอัญเชิญน่ะตัวแรกเลยจะเป็นหมาป่าอัลฟาเป็นจ่าฝูง
อ่า
จากนั้นเนี่ย ฉันก็มี passive อันหนึ่งคือถ้าหมาป่าฉันได้กัดเนี่ยมันวิ่งไวมากเว้ยเฮ้ยน่าสนใจน่าลองไปแบบวิ่งไล่เนาะฉันอยากรู้เหมือนกันว่าเนื้อฉันสามารถเสกได้เนื้อย่างดูดิคิดว่าได้ปะ
อ่า ได้ย่างไปแล้วไม่น่าจะได้ป้ามันก็เป็นหมาย่างสิ
อุ้ยได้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 นี่ดูนะเตรียมตัว
จริงเหรอ ไหนจริงเหรอ
เอา อุ้ย
ย่าง
เฮ้ยหมาเธอว่าตัวนี้ชื่ออะไรดี
อันนี้ชื่อ
เร็ว
โบเบ้โบกับเบ้
เบ้โบเบ้มาเร็วโบเบ้เอาตัวนี้โบเบ้โบเบ้โอ้ยโดนกัดโดนกัดโบเบ้แม่โดนกัดแม่โดนกัดแม่โดนกัดโอ้โห กัดแรงมากโบเบ้
ทำไมเราไม่
ตัวไหนกัดตัวไหนกัดนี่หรอเอากัดเพื่อนฉันเหรอ
ตัวนี้ทำไมเราไม่จัดการมัน
กัดเพื่อนฉันเหรอกัดเพื่อนฉันเหรอโอ้โห
เออ
กัดแรงมากอ่ะโอ้ยโดนกัดแม่โดนกัดลูกแม่โดนกัดเอาเร็วเลยเลย กัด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 ดิ เอาอีกมา เอา ว้าว ลงมา นอนหงายเลยโบเบบี้แล้วก็บูเนาะโอเคหาบูอันนี้ อ้อยโดนกัดอ้อยโดนกัดเอาช่วยหน่อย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 ให้มันนั่งอยู่อ่ะโอ้โอเคโอเค จัดการ อุ้ยกัดแรงมาก โอ้ยเจ็บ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 จัดการจัดการกัดหน่อยกัดหน่อยอย่าเพิ่งเด๋อโอ้โอ้ อุ้ยอุ้ยผ่าหน้าไปเลยเมื่อกี้สวยผ่าหน้าไปเลยอ่ะขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งขึ้นมา มันกัดแม่มันกัดแม่ เอาเลยเอาเลยโบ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 เก่งมากลูกมาแม่เล็กให้ตัวหนึ่ง เอา อันนี้ชื่อบูแล้วกัน บู โอ้ยขี่หมาฉันทำไมอ่ะเท้าสกปรกมากเลยพี่สวยออกไหมพี่สวยอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรดีจะเรียกนะเอา
โอ้ my god แดดจัดน้องแดดจัด
โอ้ย จัดซันนี่น้องซันนี่
มันอันนี้มีชื่ออะไรบ้าง
มีคนบอกว่าให้ชื่อว่าบวยอ่ะบวยก็น่ารักโบเบบี้บู
อ่าได้น้องบวยเออ
โบเบบี้บูบวยเหรอ
ถูกนี่ไงสิเหมือนบวยเลย
หรือว่าบวบดี
บวยก็น่าสนนะแต่น้อง
บวยบวยดีกว่าเอาบวยยาวเกินไปเหรอบวบก็น่าจะยาวเกิน เอาได้
เห็นว่าบวบเออนี่แหละถูกต้องเลย
โบบีบูเบบวบโอ้ยลูกแม่โบบีเบโบบบวบจัดการหน่อย โอ้ ว้าวเลยอะโหดมากแต่อยากได้ปืนก่อนนะถ้าได้ปืนอะเราจะแบบว่าสั่งให้น้องลงไปสู้ได้อะ ถ้าจะกระสุนนะว้าว กล่องแดงเฉยเลยขอให้ได้แต่ก็ได้ที่โจมตีระยะไกลไม่ก็เกาะก็ได้ไม่เอาโล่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  คือ ชุดเกราะ ลูกซองคุณนาย เลื่อย เยอะแยะไม่ออก ออกโล่ และฉันจะสั่งหมาฉันไปตียังไง เอาโล่โยนใส่หัวมันหรือไงทางนี้ลูกทางนี้ตามแม่มาตามแม่มาแม่มีเรื่องจะให้ช่วยหมาพวกนี้เนี่ยมัน เอาเด็กมาขังอ่ะ แม่มีเรื่องให้ช่วยลูก ลูกต้องแบบเตรียมตัวนะรู้เปล่าจัดการ อู้แล้วไม่มีแค่เอาฟ้าลงไปล่ะพวกนี้โอ้ยลงไปหน่อยลงไปหน่อยลงหน่อยเร็ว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 กัดกัดวิ่งกันทำไมเราว้าววิ่งกันทำไมวิ่งกันทำไมก็ว้าวว้าวว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยกัดกัดหน่อยกัดหน่อยโอ้โอ้โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วยช่วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโบโบจะขิดโบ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  โบลูกแม่โบ โบโอ้ยโบอย่าเดือดิโบเออ กัดกัดกัดโอ้ โอ้ เจ็บไหมอ่ะโอ้โหแล้วโบเจ็บมากอ่ะโอ้โหอ่ะกินกินกินโบกินโบกิน โบโบกินหน่อยโบโบเออ โบกินโบกินโบกินลูกโบกินมีคนบุกบ้านมีคนบุกบ้านจัดการหน่อยจัดการหน่อยเลย
เนี่ย ให้เจซีจัดการเลยเจซีจัดการเธอได้ดูนะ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 
เอาได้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 เดี๋ยวฉันจัดการเองจัดการมัน โอ้โห โอ้กัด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 หน่อยกัดหน่อยกัดโอ้โห
หมาวิ่งไวมากอุ้ย
ไวมาก
โอ้ my god ว้าวว้าว
โอ้ เอาเลยลูก เอาเลย โอ้
อุ้ยรถมากอ่ะ
อุ้ยชานมอะไรเนี่ยวุ่นวายอ่ะเออ
ชานมฉัน ชานมฉันไล่ฉ่ำอ่ะ
โอ้ชานมวุ่นวายอ่ะ
อุ้ยใครเอาปืนฉันไปวะ
คือไม่รู้อ่ะทุกคนว่าความสามารถของเรานั้นเนี่ยจะใช้กับหมาป่าอัลฟาได้ไหม ถ้าแจ๊ดแบบว่าเก็บแต่หมาป่าอัลฟาเยอะๆเลยอ่ะจะโหดไหมอ่ะคุย มา ปิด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 แปดนี่แน่ นิ่งๆไว้ แปด แปด โอ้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 วายต้องการสเต็กแล้วก็กุ้งเหรอเดี๋ยวพี่ต้องไปตกปลาเอากุ้งก่อนนะมันต้องใช้กุ้ง
นี่นี่นะนี่พี่แจ๊ค
อุ้ยโอ้เลิศเลยล่ะอุ้ยไปได้ที่ไหนมาไหนพูดดิ โอ้ยมันเลือกอะไรเราเนี่ยเวลาเรามีหมาคุ้มกันอยู่ ใครกัดเราโดนหมาแน่บอกเลยยืนใกล้หมาไว้ เอาหน่อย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 กัดหน่อยกัดหน่อยโอ้กัดหน่อยกัดหน่อยโอ้โห กัดหน่อยค่ะเจข้างหลังหนูโอ้โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหโลงูโลงูมากโอ้โอ้ โอ้ ไฟฉายส่องสันดาน แอบด้วยแอบด้วยแอบด้วยแอบกัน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 รักกัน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  โอ้ยอะไรกัดโอ้โอ้โอ้ยอะไรเนี่ย แอบด้วยแอบตรงก้นหมา เล่นมาจะหนึ่งจุก กัด กัด โอ้เป็นไงเหลือแต่ซากเหลือแต่ซากเลยล่ะ โอเค เอาด้วย <laughs> นกอะไรอ่ะนกทำอะไรฉัน <laughs> โอ้ <laughs> มา คุยวิเศษ แป๊ดใจเย็นก่อนค่อยๆคุยกันพี่ฟังหนูก่อน ต้องการกุ้งเหรอ ไม่จะโอ้ยใครกินล่ะเนี่ยโอ้โห โบ อ๋อไม่ใช่โบตัวเจนัวโบกิน ได้แล้ว สีอะไรอ่ะอุ้ยสีดำหรอไม่สวยเลยอ่ะสีเดิมเลยแหละเฮ้ยเพื่อนมาช่วยเพื่อน โอ้มันบังมันบัง โอ้ยไม่โดนใครเลย ไปไปไปกัดกัดกัดโอ้ โอ้กัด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 กูหิวว่ะหิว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 เอาไงดีเอาไงพันเลือดก่อน หิวเฉยเลยหิวเฉยห้องครัวอยู่ไหนเนี่ยโอ้ โอเคขีดหมดแล้วเนาะโอเค เพื่อนจะมาช่วยแล้วฉันมาช่วยแล้วอุ้ยหมาฉันนั่งอยู่อะหนีไปก่อนหนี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 ก่อนเพื่อนหนีก่อนโอ้โอ้โอ้ โอ้โบลุกหน่อยโบโบแม่เจ็บโบโบโบมันทำแม่โบโอ้ คือแก รู้ว่านั่งอยู่แต่แบบ คือแบบช่วยหน่อยแม่โดนทำร้ายค่ะนี่พี่สวยนี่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 
นี่ต้นนี้แถวนี้ก็ได้ปะ
แถวไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
ไม่ใช่นั่นมันหมาธรรมดา
อ๋อเหรอ
ปลอดได้ไหมล่ะปลอดได้ไหมล่ะธรรมดาปลอดได้ปะ
ไม่ได้บอกจำนวนจำกัดแล้วอะ
อ๋อได้แค่3ตัวหรอโอเคไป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 3ตัวก็ได้ไปกลับกลับกลับ
ไม่ได้จริงด้วย
กลับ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 
โอเคโอเค
อุ้ยเอาแล้วไง
โอ๊ยใส่ไม่ได้
Morning Star แล้วถือ Morning Star ถือ Morning Star ถือ Morning Star ไว้ถือ
ฉันจะวิ่ง
Morning Star ไว้
morning morning
นี่ไงเนี่ยตีด้วยกันตีไปไหนละ Morning จะไปไหนล่ะ
โอเคโอเค โอเค morning
ตีด้วยกันมา Morning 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 เออ
Morning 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 morning
morning
เธอแล้วฉันกินนี่
ไม่ปลอดภัยมาหันหลังชนกันเร็วมาเร็วมาเร็วพี่เสือเดินถอยหลังสิเออเดินถอยหลังลูกอ่ะพี่เสือนำหน้าพี่เสือนำหน้าไปไปนำหน้าไป เดินนำหน้าไปรอด้วยรอด้วยรอด้วยดิรอด้วยหลังชนกันหลังชนกัน morning morning morning
Morning morning morning โอเค
เดินไป morning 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 morning
morning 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 โอเค
เดินเดินไปเดินไปเดินไปโอเคเดินไปเดินไป
ได้มาได้มา
เออเดินไป
ได้มาได้มา
เดินไปด้วย
จะถึงบ้านแล้วอีกนิดเดียว
โอเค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 
อีกนิดเดียว
โอเคโอเคโอเค
อีกนิดเดียวจะถึงบ้านแล้ว
morning นะ morning นะ morning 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 สิ morning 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 หล่อนต้องเห็นก่อนช้างด้วยซ้ำหล่อนเดินนำหน้า
Morning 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 โอ้ยถึงบ้านแล้ว
โอ้ปลอดภัยปลอดภัยโอเค
เราปลอดภัย
หมาฉันพร้อมมากแต่หมาฉันแอบแบบไม่ขึ้นมาตรงเนี้ยมันเป็นเนินนะใช่ไหมหันหลังหันหลังมาเป่าหันหลังมาเป่า
อุ้ยจะตก
ไม่เห็นได้ ไม่เห็นได้เลยเอาหมาลงไปไงวะเนี่ย
เราต้องยิง
แต่หมามันจะติดไงมันจะไม่ตัวเดียวกันน่ะอ่ะลองดูมันจะไม่ตัวเดียวกันน่ะอ่ะลอง
นี่ไงยิงตัวนี้ไงยิงตัวที่ไม่เอาตูดอันนี้ไง
อ่ะเอาตัวสูงสุดนะหนึ่ง
เออ
สองสาม
ซับ
ว้าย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 โอ้โอ้
อุ้ย
อีกตัวนึงต่อยตัวนึงต่อยตัวนึงโอ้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 
โอเค โอ้ยตึงมาก เธอเกือบตุยแล้วเมื่อกี้เธอหล่นลงหมาเธอเบียดเธออะ
หมาไม่รักดีอะปล่อยวัดดีไหมเนี่ยได้เด็กได้เด็กนะโอ้ยมีกล่องมีกล่องพี่เสือมีกล่องจากการ เรียกลมพลวิววิท โอ้มันกัดแม่มันกัดแม่
ไปเลย ไปเลย
เอาเลยจัดการจัดการ
เอาเลยงามโอ้
โอ้เหมือนโดนเหมือนหมาชนแล้วก็ขิดเลยอะ
my god
ดูดิ
โอ้ my god เออรอดมาก
ดูดิแรงมากอ่ะ ขวามือสุดเห็นปะเห็นปะ
โอเคโอเคโอเคเห็น
นั่นแหละเดี๋ยวยิงนำนะยิงนำนะ
โอเคโอเคโอเค
เออต้องรอต้องรอต้องรอมันจะมาอีกนัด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 เอายิงเข้ามาเข้าหน้าหมาฉันเอาไปไป
ไป อีนัดอีนัดอีนัด อีนัดอีนัดอีนัด
มาบ้างมาบ้างมาบ้าง
โอเคเจ๊
โอ้ มันได้กัดมั้งว่าเมื่อกี้เอาใหม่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 
กัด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 
มาใกล้ๆมาใกล้กันนี้หน่อยตรงนี้ตรงนี้ได้ตัวนี้นะตัวนี้
นี่มา ฮึบ
มาใกล้ๆมาใกล้ก่อนใกล้ใกล้พร้อมนะพร้อมนะหนึ่งสองสามเลยเอาเลย
ฮึบฮึบ ไป
อู้
เออ
ตรงนี้เก็บมาหยิบมาพี่เต๋อหยิบมานี่มาหยิบมานี่มาใกล้ๆเอาเลย
ยิงไป
งามอู้
นี่ไม่ทันได้ถึงตัวเราด้วยซ้ำ
อุ้ยหมา8ตัวคือแบบโหดเกินน่ะหนึ่งสองสาม
ไป โอ๊ย
โอ้
โอ๊ยหมา
โห กระโดดกัดเลยล่ะครับ กบหิวแล้ววะพี่เต๋อพร้อมนะพร้อมปะ
ไหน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 อย่าเพิ่ง
หนึ่งสอง
โอเค
สาม เดี๋ยวเพิ่งหนึ่งสองสาม
ไป
โอ้ หมา8 ตัวยังโหด
กัดกัด โอเคโอเค
อะ
โอเคโอเค หมาเธอกบมา
โอเคมันตามคนอื่นมันตามคนอื่น
เธอ
เอ้ยหมีเล่นเป็นไหมเนี่ยหมีเล่นเป็นไหมเนี่ยหมีเล่นเป็นไหมอ้าวว้าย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 เสียงกงเลยโอ้ยค้าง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 โอ้โหพี่เต๋อช่วยหน่อยพี่เต๋อช่วยหน่อยโอ้ยค้างค้างไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไป
เจ๊ ไป เจ๊หนีไป
โอเค
เจ๊หนีไป
โอเคโอเคโอเคเราไม่ต้องกลัวเรามีหมาอยู่โอเคโอเค
หมาพวกเราหมาพวกเราจะปกป้องพวกเราเอง
โอเคโอเค ส่องไว้ส่องไว้ส่องไว้
หมาพวกเราจะปกป้องพวกเรา
เออปิ๊บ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 
ส่องไว้อีกนาทีเดียว
โอ้โอ้
ตัวนี้มันอัลฟานี่มันวิ่งไล่กัดฉันซ้ำเลย
ไอ้หมาให้หมาให้หมากัดให้หมากัดให้หมากัด พี่สวยพี่สวยยาพี่สวยยาพี่สวยพี่สวยยาขอร้องพี่สวยยา
เราต้องวิ่ง
ไปแล้ว
ต้องวิ่ง ต้องวิ่ง วิ่งก่อน
ไม่ต้องบอกก็วิ่งอยู่แล้วเจ๊
ไปเร็ว
อุ้ยกล่องแดงกล่องแดงอีกอันนึงแล้ว
กล่องสุดท้ายโอ้ my god
ฉันเจอไปกล่องหนึ่งฉันก็ได้อีกกล่องหนึ่งอะฉันแบบดวงดีมากเลยเธอ โอ้ยใครเอาก็เอาไปเลยอะเรื่อย เพื่อจะเก็บเด็กมาแล้วไปแล้วฉันไปรอที่บ้านนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปล่าแมมมอสกันพี่สวยฉันว่าฉันเจอจิ้งจอกนี่ฉันอยาก test อยาก test อยาก test เลยนี่ไงมาหาแม่ลูก
เออเอาสิ
มันกัดแม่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 
เอาสิเอาสิ
มันกัดแม่มันกัดแม่มันกัดแม่มันโอ้โห
เออเออ เออเอาสิเอาสิเอ้
โอ
อฉันเก็บเองฉันเก็บเอง
โอเค
เอาทำหมวกไปทำหมวก
มันกัดแม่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 โอ้โห
ลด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 ไปไปอีกไปอีกเอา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 อีก
โอ้ โอ้ โอ้มันกัดแม่โอ้มันกัดแม่โอ้ เวอร์มากอะ มันกัดแม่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 โอ้ยโอ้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 หมากระหาย
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
หมากระหายมากได้มี ได้ปะวะ มันกัดแม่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 มันกัดเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
มันจะไหวไหม โอเค โอเค
เฮ้ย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 
เออ
เกือบไม่รอดอยู่นะเพื่อนเกือบอยู่นะอุ้ยดีเพื่อนเพื่อนมาพร้อมกันพร้อมกันมานี่นี่เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาเร็วเร็วเพื่อนเร็ว
มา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 พร้อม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 
เร็ว หนึ่งสองสาม
ปัง
อู้อู้อะไร
เอาเลย ลุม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 
ลมกัดกัด กัดกัดเนี่ยโอ้โห
โอ้โหมันมาถึงมากมันมาถึงมาก
โอ้โหกูโดนเหยียบ มันไม่โดนเลยมันเหยียบมันเหยียบมันโดนเหยียบมันไม่ โอ้โอ้
มันไม่มันกัดนะมันกัดนะอุ้ยมันลุมกัดมันลุมกัดอุ้ยอุ้ยขี่หลังด้วยขี่หลังแมมมอสกระโดดกัดหลังแมมมอสว่าทะเล
โอ้โห โอ้ยกัดโอ้ยมันติดบั๊กใต้ท้องแมมมอสอะกัดดีๆดิ โอ้ยกัดให้โดนมันกัดไม่โดนเนี่ยมันโดนแมมมอสขิดกระเด็นช้ำเลยเนี่ย
กัด โอ้ย โอเคโอเค
อู้
เออ
คือถ้าหมามันกัดโดนนะมันชนะนานแล้วเอาดีๆ มันอยู่ใต้ท้องแมมมอสอะหนึ่ง
สำคัญแล้วเรียบร้อย
สองสาม
ป้อง
เอา
ป้องยังแต่ไม่ป้องอ่ะ
งามสิ มันไม่งามโป้งแล้วไม่งามหมางามสิหมาไม่กัดอ่ะเราต้องลงไปข้างล่างไว้พี่สวยกัดหน่อยหมามันติดท้องแมมมอสเนี่ยโอ้ยพี่สวยแล้วหมาจะขิดหมาจะขิด
โอเค โอเค
โอ้หมามันบักอ่ะอุ้ยเสียดายมันไอมันโง่นิดนึงอ่ะโอ้
ทุกคนเตรียมตัวก่อนเร็ว
ไม่นะ ไม่
กิน
กัดสิกัดกัดสิกัดอะหมากัดหน่อยอีกทีเดียวทีเดียวทีเดียวกัดใครกัดแล้วเนี่ยให้กระดูก
เออ โอ้
เกือบขิดเลยอะเป็นไงโบ้กู
เร็วอาหารป้อนเร็วอาหารป้อนเร็ว
โอ้ งาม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 สีงามสีงามงาม
โอ้ยโอ้
โอ้โอ้เสียวไส้เสียวไส้เลยอะเมื่อกี้
เอาเร็วเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเลย
งาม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 
เออ
อู้ทีเดียวหลอดแบบเหลือติ่งเลยเห็นไหมเมื่อกี้โหดมาก
โอ้เดี๋ยวเอาทีลุมนี้เออมันกัดให้มันกัดลุมตรงนี้แหละเออ
มันกัดแม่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 โอ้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 พระเจ้าโอ้พระเจ้า
ลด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 โอ้ my god โอ้ my god เจ็บมากเจ็บมาก
นัวมากโอ้พระเจ้านัวมากนัวมากโอ้โหโอ้โอ้โอ้ โอ้อีกตัวนึงกัดหน่อยนี่แหละถูกต้องแล้วอันนี้นะครับทุกคนพวกเราก็เล่นกองทัพหมาได้อย่างโหดมากพวกเราเนี่ยใช้กองทัพหมาในการเมื่อกี้นกมันบินได้ด้วย
เอ หมาที่บินได้อะสิหมาเราบินไม่ได้อะ
คือพวกเราอ่ะใช้หมานะคะโจมตีหมีช่วยเด็กทุกคนได้แล้วหมาพวกเราไม่ตายเลยหมาพวกเราคือรุมกัดจนบอกว่าหมีหายภายในแบบวิหนึ่งอ่ะหมีโคโลกก็โดนแมมมอสก็โดนคือกองทัพหมาโหดมากนะทุกคนเอาไปเล่นกันได้นะเทคนี้นะคะอาชีพนี้โหดมากนะทุกคนวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาทุกคนเจอกันใหม่ครั้งหน้านะบ๊ายบาย
บายบาย